10 อันดับฮีโร่ ROV ที่น่าซื้อที่สุด โดย overzeedtv อันดับ 10 aleister ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ ว่าทำไมถึงติดอันดับที่ 10 นะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่แสนถูกนะครับ แล้วก็มี skill stun ที่เยอะพอสมควรนะครับ สามารถตัดกำลังฝั่งตรงข้ามได้ 1 ตัวเลยนะครับผม ตันตันตันแล้วก็ตันนะครับ เรียกได้ว่าตันรัวๆนะครับผม อันดับที่ 9 Rumble สำหรับฮีโร่อันดับที่ 9 ของเราเนี่ยผม Rumble เนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นแท้งมี skill ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนี่ยผมสามารถ stun ฮีโร่ศัตรูได้ในระยะไกลนะครับ แล้วก็มี skill ลด damage ของศัตรูด้วยนะครับเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยผมสำหรับ Rumble อันดับที่ 8 เพรต้า ก็ไม่น่าแปลกใจเช่นกันนะครับว่าทำไมเพต้าถึงติด 10 อันดับนะครับเพราะว่าด้วย skill ที่มีความค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับมีข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนานนะครับแต่ก็คุ้มค่าที่จะชาร์จเนี่ยเพราะว่าแรงเหลือเกินนะครับแล้วก็คุ้มราคาอีกเช่นกันนะครับผมสำหรับเพรต้า อันดับที่ 7 Violet มาถึงฮีโร่อันดับที่ 7 ของเรานะครับ Violet นะครับผมแน่นอนครับว่าตัวนี้เป็นตัว carry นะครับที่มี damage ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับสามารถส่งศัตรูไปสวรรค์ได้รวดเร็วมากนะครับแล้วก็คุ้มราคามากนะครับผมสำหรับ Violet อันดับที่ 6 คริสซี่แปลเป็นไทยก็เมื่อไหร่จะคิสักทีวะคิซี่เนี่ยครับโอเคนะครับสำหรับอันดับที่ 6 ของเราเนี่ยผมเรียกได้ว่าเป็น mage ที่มี skill รุนแรงมากนะครับแล้วก็มีความพลิ้วไหวเหนือสายน้ำนะครับครบเครื่องนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอ้สุดยอดนะครับยิงทีเกือบตายขี้แตกนะครับผม อันดับที่ 5 Jinna แน่นอนครับว่าอันดับที่ 5 ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือเขาคนนี้นี่เองนะครับไอหนุ่มหัวโล้นจากวัดเซาหลินนะครับ Jinna นะครับโดย skill หลักนะครับก็คือการ slow คู่ต่อสู้นะครับผมสามารถ build เป็นแท้งก็ได้เป็น mage ก็ได้นะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาเช่นกันนะครับสำหรับ Jinna อันดับที่ 4 Chaugnar หรือไปเป็นไทยว่าช้างน้ำ <laughs> ใครแม่งคิดไว้สัตว์เนี่ยครับผมสำหรับ Chaugnar นะครับเป็นตัวแทงที่เรียกได้ว่ามีแต่ skill slow นะครับ slow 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 แล้วก็ slow นะครับชีวิตมึงจะ slow ไปไหนครับ Chaugnar นะครับแต่ก็นะครับทั้งแทงทั้ง slow นะครับซื้อมาก็ slow อย่างเดียวนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆครับตัวนี้สำหรับ Chaugnar ครับโอ้ดูครับ slow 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 อย่างเดียวนะครับทั้ง slow ทั้ง damage นะครับ อันดับที่ Nakroth เป็นฮีโร่สาย assassin ที่เรียกได้ว่าฟันอย่างเดียวเนี่ยครับฟันบ้านแตกขี้แตกไส้แตกกันเลยทีเดียวเนี่ยผมสำหรับ Nakroth เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ข้อเสียอย่างเดียวนะครับก็คือเลือดน้อยมากๆนะครับอันดับที่ 2 โอมา ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมโอมาถึงติดอันดับที่ 2 นะครับผมในความที่เป็นฮีโร่ยอดฮิตนะครับทั้งในทัวร์ใน rank ในไหนเจอแทบทุกแมตช์นะครับสำหรับโอมาเนี่ยผมเพราะว่าตัวเองนะครับมี skill ที่ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับก็คือเป็นทั้งแท้งนะครับทั้งทำ damage ก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไวออกไวใน fight นะครับผมเรียกได้ว่าหนีตีนก็ชำนาญนะครับแท้งก็ชำนาญนะครับ มาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะครับทาร่า ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมทาร่าถึงติดอันดับที่1นะครับผม เพราะว่าด้วยราคาที่ถูกแสนถูกนะครับเรียกได้ว่าถูกมากๆนะครับเมื่อก่อนเคยแจกฟรีด้วยนะครับตัวนี้สำหรับทาร่านะครับสามารถ build เป็น carry ก็ได้เป็นแท้งก็ได้นะครับผมเรียกได้ว่าโหดสุดๆนะครับเป็น carry ก็โหดนะครับเป็นแท้งก็โหดนะครับผมสำหรับทาร่านะครับดีสุดๆนะครับตัวนี้แนะนำให้ซื้อเลยนะครับใครยังไม่มีก็จับจองเลยนะครับผม
Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! If you're tired of starting over, stop giving up.